คุณสามีพันล้านบทที่ 71 ยศพัฒน์คือข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง พัดพ่อแม่ของพัดเกษียณแล้วเหรอ พิษินีถามไปตามใจคิดอันที่จริงก็แค่ต้องการถามรายละเอียดของพ่อแม่ลูกเขยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพบปะระหว่างทั้งสองครอบครัว เด็กทั้งสองคนได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วทั้งสองครอบครัวก็ยังไม่ได้เคยเจอหน้ากันมาก่อนใช้ไม่ได้เลย ก็ต้องปรึกษาหารือเรื่องจัดงานแต่งงาน พ่อของผมเกษียณแล้วครับแม่ของผมไม่เคยทำงานมาก่อน ตอนนี้พ่อของผมดูแลแปลงดอกไม้ขนาดใหญ่อยู่ที่บ้านและขายให้ร้านดอกไม้ในบางครั้งเพื่อหารายได้เล็กน้อยแม่ของผมก็เหมือนเดิมช้อปปิ้งกับเพื่อนซื้อของหรือว่าเล่นไพ่ท่องเที่ยวเป็นต้น ถึงยังไงชีวิตวัยแก่พ่อแม่ของผมก็สมบูรณ์มากๆพิษินีอืมคำหนึ่ง พ่อของพัดปลูกดอกไม้ขายเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเขาก็ชอบปลูกดอกไม้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วหลังจากที่เกษียณก็ยิ่งมีเวลามากมายที่จะดูแลแปลงดอกไม้ของเขา ที่บ้านของผมยังปลูกผลไม้มากมายและก็มีทุ่งนามากมายด้วย พิษินีอืมคำหนึ่งคิดว่าพ่อแม่ของลูกเขยเหมือนกับครอบครัวของพวกเขาล้วนอยู่ในชนบท ในความรู้ความเข้าใจของเธอมีเพียงชาวนาเท่านั้นที่จะทำนา หลังจากเข้าใจสถานการณ์พื้นฐานของพ่อแม่ลูกเขยแล้วพิษินีได้เร่งให้ยศพัฒน์กลับไปช่วยเทวิกาในร้าน แม่ครับงั้นผมไปช่วยงานที่ร้านก่อน ไปเถอะ ยศพัฒน์ภายใต้การมองตามหลังของแม่ยายเดินออกจากบ้านเช่า หลังจากที่ลงบันไดมาเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาพี่ชายของภรรยา มีอะไร ทันทีที่รับสายชเนนถามอย่างไม่สบอารมณ์ ยศพัฒน์ยิ้มชเนนยังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นที่รู้จักกันมา11ปีต่อให้ฉันจะได้ครอบครองน้องสาวของนายนายก็ไม่ถึงกับต้องทำอย่างนี้กับฉันนะ แกยังหน้าด้านพูดว่าเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่รู้จักกันมา11ปีเหรอไอเดรัจฉานเล็งน้องสาวของฉันมาตั้งนานตอนนั้นวิกาเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง13ปี ฉันก็ไม่ได้สารภาพรักกับวิกาตอนนั้นสักหน่อยชเนนหมดคำพูดและก็พูดอย่างรวดเร็วอีกสรุปฉันนึกถึงทีไรก็โกรธทุกทีมีธุระอะไรก็รีบพูดมาฉันยุ่งอยู่ คืนนี้กินข้าวด้วยกันฉันเลี้ยงสถานที่ยังคงเป็นโรงแรมเมเปิล ฉันไม่ไปหรอกไปดูแกกับน้องสาวของฉันจูจีอีออกันและมองดูพวกแกโชว์สวีทจนอิ่มเอิบ ยศพัฒน์หัวเราะดังลั่นถูกกระตุ้นเข้าเหรอ ฮึมชเนนทำเสียงฟึดฟัดอย่างหนัก แม่มาแล้ว แม่แกหรือแม่ของฉันเหรอ แม่ของแกก็คือแม่ของฉันแม่ของเขากลับไม่มีทางเป็นแม่ของชเนน รู้สึกว่าเขายังเอาเปรียบอยู่ ยศพัฒน์ที่เอาเปรียบอย่างรู้ตัวอยู่ในอารมณ์ที่ดีมากเป็นพิเศษ แม่ของฉันมาเหรอเธอมาทำไมชเนนได้ยินว่าแม่มาก็ประหลาดใจเล็กน้อยแล้วก็รู้สึกว่าแม่มาก็เป็นเรื่องปกติมากๆตอนที่เทวิกาพายศพัฒน์กลับไปเจอพ่อแม่แม้ว่ายศพัฒน์จะเอาทะเบียนสมรสจริงออกมา2 ฉบับ แต่พ่อแม่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ในใจ ครั้งนี้แม่มาที่นี่สันนิษฐานว่าน่าจะมาตรวจสอบสถานการณ์สินะ ฉันรู้สึกว่าแม่สงสัยว่าฉันและวิกาเล่นละครกัน ดังนั้นจึงทำการจู่โจมอย่างไม่คาดคิดชเนนมุ้ยปากและคาดเดาเหมือนกับเขา ตอนแรกวิกาก็เล่นละครกับแกอยู่แล้วไอ้สาระเลวอย่างแกต่างหากที่คิดว่าเรื่องเล่นละครเป็นเรื่องจริง ยศพัฒน์ถูกด่าว่าสาระเลวก็ไม่โกรธเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าวิกายอมรับฉันแล้วถึงยังไงฉันกับเธอก็รู้จักกันมา11 ปีฉันเก่งขนาดนี้ง่ายมากที่จะได้หัวใจของเธอชเนนพูดอย่างไม่พอใจแกเก่งแกเก่งขนาดนี้แม่ของแกรู้เรื่องหรือยัง ไอ้สาระเลวนี่เก่งมากจริงๆคุณชายของตระกูลอริยชัยกุล กรรมการผู้จัดการของ BAM Group ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาและความฉลาดหลักแหลมหรือว่าความสามารถเขาเป็นคนที่สองก็ไม่มีใครกล้าเป็นคนแรก แม่ของฉันภูมิใจในตัวฉันเสมอมา ยศพัฒน์ทั้งมั่นใจทั้งหลงตัวเองชเนนเลิกงานฉันจะไป หลังจากที่พูดจบเขาก็วางสายทันทีกลัวว่าถ้าพูดคุยกับน้องเขยต่อไปเขาจะโกรธมากจนอยากจะคลานตามระบบไวเลสไปและต่อยตีกับน้องเขยหนึ่งยก หลังจากที่แจ้งให้พี่ชายภรรยาทราบแล้วยศพัฒน์ก็แจ้งให้กับเซตอีกให้เซตเตรียมอาหารตามเมนูตอนเที่ยงเขาจะเชิญแม่ยายไปทานอาหารในคืนนี้ เซตถามเขาพี่แม่ยายของพี่มาแล้วเหรอไม่แจ้งให้คุณลุงกับคุณป้ามาเจอกับแม่ยายของพี่เหรอ ยศพัฒน์เงียบไปครู่หนึ่งและพูดว่าฉันปรึกษากับพี่สะใภ้ของแกก่อนค่อยตัดสินใจประเด็นหลักคือกลัวจะทำให้แม่ยายของฉันตกใจ ตอนนี้แม่ยายคิดว่าครอบครัวของเขาเป็นชาวนา เซตอืมคำหนึ่ง หลังจากที่สองพี่น้องสิ้นสุดการโทรยศพัฒน์ก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ แน่นอนว่าโกหกครั้งหนึ่งก็ต้องใช้คำโกหกนับไม่ถ้วนมาเพื่อปกปิด เมื่อไม่สามารถปกปิดได้อีกก็โปแตกชเนนพวกเขาสองพี่น้องรู้ฐานะของเขาแล้ว ฝ่ายแม่ยายนั้นก็ปกปิดไม่ได้ ระหว่างทางกลับร้านยศพัฒน์ไม่ลืมที่จะโทรศัพท์จัดให้คนไปสืบความปลอดภัยของกลกร ลูกค้าของ One Day In Coffee หลายคนหลังจากที่ดื่มกาแฟเสร็จเช็คบิลออกไป ตอนที่ยศพัฒน์กลับถึงในร้านที่นั่งจำนวนมากมายก็ว่างอยู่แล้ว แม่ของฉันพักผ่อนเหรอ เทวิกาเก็บโต๊ะไปหลายโต๊ะเรียบร้อยเดินเข้ามาและถามเขา พี่ให้แม่พักผ่อน ยศพัฒน์หยิบผ้าขี้ริ้วออกจากมือของเธอก็กำลังจะช่วยเธอทำความสะอาดโต๊ะอื่นๆหันหลังเดินไปได้สองก้าวก็ย้อนกลับอีกและมองดูเธอ มีอะไรอยากพูดกับฉันหรือเปล่า ยศพัฒน์พยักหน้า เทวิกายิ้มยื่นมือไปจัดแจงปกเสื้อของเขาอยากพูดอะไรก็พูดมาเถอะฉันฟังอยู่ พี่บอกกับแม่ว่าไปกินข้าวที่โรงแรมเมเปิลในคืนนี้เรียกชเนนไปด้วยพี่เลี้ยงเอง วิกา พี่ยังอยากจะเรียกคุณปู่คุณย่าและคุณพ่อคุณแม่ของพี่มาด้วยผู้ใหญ่ของพวกเราก็ต้องเจอกันอยู่ดีเธอคิดว่าเหมาะสมไหม เทวิกาหุบยิ้มเล็กน้อยและถามเขาอย่างนุ่มนวลว่าพี่สารภาพกับแม่ของฉันแล้วเหรอ อาจจะทำให้แม่ผู้ยิ่งใหญ่ของเธอตกใจ ยศพัฒน์ส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มขมขื่นยังไม่ได้บอกเลย ตอนนั้นเธอก็ตกใจมากๆเมื่อเห็นอาการปวดศีรษะของเขาเทวิกาก็พูดอย่างมีความสุขบนความทุกข์ของเขาสมน้ำหน้าใครให้พี่หลอกพวกเราตอนนี้รู้สึกแย่แล้วใช่ไหม นี่ก็คือจุดจบของการหลอกคน ทันทีที่เสียงลดลงเธอก็ถูกเขาดีดเบาๆเธอจับตรงที่ถูกเขาดีดมุ้ยริมฝีปากสีแดงเล็กน้อยเธอพูดผิดเหรอ ภรรยาเธอต้องบอกว่าพี่ถ่อมตัวพูดว่าพี่หลอกพวกเธอไม่ได้ ถ่อมตัวเหรอ หึ รู้จักกันมา11 ปีพี่ยังบอกว่าถ่อมตัวพี่จะถ่อมตัวไปถึงไหนบอกว่าหลอกก็คือหลอก ยศพัฒน์ยิ้มอย่างตามใจว่าโอเคเอ็กหลอกก็ได้งั้นถามหน่อยภรรยาผู้ยิ่งใหญ่พี่ควรจะสารภาพหรือเปล่า นั่นเป็นเรื่องของพี่ฉันไม่ได้หลอกคนสักหน่อย เทวิกาหันหลังออกไปมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ปล่อยเรื่องหนักใจนี้ให้กับเขาให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง ถึงยังไงคนที่